เอาละครับมารับชมกันต่อครับ กับคู่ที่ 3 ของรายการครับ ปิดท้ายรายการด้วยคู่นี้ครับ อรรถพลประกายเพชรมวยไทยครับ เจอกับ GONNORO ครับ หรือชื่อเต็มๆนี่ จูเลมานูทอม GONNORO ครับ นักชกจากประเทศฝรั่งเศสครับ 23 ปีเท่ากันครับ คู่นี้พิกัด 72 กิโลกรัมครับ 158 ปอนด์ครับ ได้สูงกว่าครับทางด้านของ GONNORO มีเตะขวาครับอรรถพล เตะขวาล่างครับอรรถพล ดูครับมา เสียจังหวะล้มลงไปด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาโดนแข้งขวาก้านคอครับอรรถพลแล้วยังไงครับรวบลำตัวไปก่อนครับอรรถพลครับโอ้โห แม่แต่ดูเหมือนยังโดนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ครับ แม่โดนไม่เต็มนี่ก็มีอาการเหมือนกันนะครับผมยอนพัฒน์ครับ มีเซเซไปเป๋เหมือนกันครับอรรถพล โอ้ทำเอาพี่เลี้ยงตกอกตกใจหมดครับ ดูครับมุดขึ้นมาเกี่ยวคอครับอรรถพลขวางหน้าครับ ยังล็อกคอไว้อยู่ครับทางด้านของ GONNORO ขวางครับแทงขวาครับอรรถพล เอาดูครับเปลี่ยนฝั่งบังไว้บ้างครับทางด้านของอรรถพล ต่อยขวาครับอรรถพล แม่มีเตะขวาครับ เอคิวซ้าย ของ GONNORO รู้สึกเหมือนจะมีตำหนิหรือเปล่าครับผมแหมมองไม่ชัดครับฝั่งนี้มันฝั่งขวาเอาโดนหมัดขวาครับโอ้โห GONNORO จานกติกาเปียวงครับสับชกใหม่ครับ เตะขวาล่างครับ GONNORO จิ้มซ้ายครับ GONNORO แหมโดนแข้งขวาอรรถพลครับ ต่อยซ้ายครับ GONNORO หมดยกที่หนึ่งครับ เอาละครับมารับชมกันต่อครับในยกที่2ครับ ดูครับแม่กะหวดก้านคอครับอรรถพล เตะขวาล่างครับอรรถพล ครับโอ้ยดูครับเตะพลาดแต่ว่ามีถีบทำลายจังหวะได้ครับอรรถพล แม่ลูกแกเกมแกจังหวะ ที่เสียไปนี่ถือว่าทำได้ดีเลยครับทางด้านของอรรถพล ขยับเข้าหาครับกอนโนโลเตะขวาครับเตะขวาไปอีกทีครับ เตะขวาครับพยายามจับแล้วคืนแข้งขวาครับอรรถพล จิ้มซ้ายดักครับแล้วโดนหมัดขวาอรรถพลครับกอนโนโล เตะซ้ายล่างครับอรรถพล แม่พยายามเตะขวาสูงครับกอนโนโล ดูครับเตะขวาดักครับกอนโนโล มีหมัด1-2เตะขวาพยายามศอกขวาครับอรรถพลล็อกคอไว้ก่อนครับกอนโนโล แล้วบังหน้าไว้ครับ อรรถพล จากกติกาเปียวงครับจับแยกมาสับชกใหม่ครับ ขยับเข้าหาครับกอนโนโลเตะขวาล่างครับกอนโนโลเตะขวาจับขาได้ครับแล้วสวนหมัดขวาทันทีครับอรรถพล พยายามถีบซ้ายครับดักด้วยหมัดซ้ายครับอรรถพลต่อยขวาครับกอนโนโล เตะขวาครับอรรถพล ล็อกคอไว้ครับกอนโนโลแล้วแม่แต่ก็เจอขวางหน้าเหมือนกันครับทางด้านของกอนโนโล กติกาจับแยกสับชกใหม่ครับ ขยับเข้าหาครับกอนโนโล หัวเตะซ้ายครับอรรถพล เตะขวาครับกอนโนโล แม่แข้งซ้ายสูงครับจังหวะนี้โดนจิตเจียดเอาโดนหมัดขวาของกอนโนโลครับอรรถพลกอดคอครับ เกี่ยวคอไว้อยู่ครับทางด้านของกอนโนโลแล้วเจอเข่าขวาของอรรถพลครับเตะขวาสาดออกไปครับอรรถพลต่อยขวาครับแล้วดูครับหมัดขวาโดนหมัดขวาของอรรถพลครับกอนโนโล แล้วต่อยซ้ายกลับคืนครับกอนโนโลแล้วมาเนี่ยนะครับ โอ้ต้องบอกว่าผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้ครับ แล้วครับมารับชมกันต่อครับในยกที่3ครับยกสุดท้ายครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ มาดูครับ ยก1ยก2นี่ก็เหมือนทำท่าจะโดนนับนะครับผมยอดพัฒน์ครับแต่ว่ายังไม่มีใครโดนนับครับ เตะขวาครับเอาสวนหมัดขวาครับอรรถพล เตะขาครับกอนโนโล ขยับเข้ามาเตะขวาครับกอนโนโล จับขาได้บวกหมัดขวาครับอรรถพล ถีบซ้ายดักครับอรรถพลแล้วพยายาม 1-2 ลำตัวครับเตะขวาครับอรรถพลฮุกซ้ายต่อยขวาเตะขวาครับอรรถพล แม่เนี่ยนะครับไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือครับอรรถพล นิดหน่อยนิดหน่อยก็เอาครับ นิดหน่อยก็ยังดีนะครับผมยอดพัฒน์ครับ ดูครับฮุกซ้ายต่อยขวาของอรรถพลครับ กอดลำตัวครับจานกติกาครับจับแยกครับ โอ้ยโดนหมัดขวาครับอรรถพล เตะขวาครับกอนโนโล แล้วเตะซ้ายคืนครับอรรถพลถีบซ้ายครับกอนโนโล เตะขาครับกอนโนโล แม่แข้งขวายังวืดอยู่ครับทางด้านของกอนโนโลครับ ต่อยซ้ายครับกอนโนโลแล้วเตะซ้ายครับอรรถพล มาดูครับ30 วินาทีสุดท้ายครับ ก็ยังผัดกันแลกออกอาวุธอยู่ครับสำหรับทั้งคู่ครับ แม่เนี่ยครับจังหวะดึงหลบแข้งขวาของ กอนโนโลครับอรรถพล เตะซ้ายพยายามบวกมัน 1-2 ครับกอนโนโล ขยับบังทางไว้ครับแม่แล้วต่อยครับกอนโนโล เตะขาครับกอนโนโลหมดยกสุดท้าย